สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับ ความลับอันหนึ่งที่ไม่ว่ามนุษย์คนไหนก็ไม่ได้รับสิทธิพิเศษให้อย่างรู้ได้มากกว่าคนอื่น นั่นก็คือว่า ไม่รู้ว่าเราได้รับมอบโอกาสให้มีชีวิตอยู่บนโลกนี้ยาวนานแค่ไหน วาระสุดท้ายของชีวิตเรานั้นจะมาถึงเมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าการไม่รู้นี่แหละครับท่านผู้ชมครับควรจะนำมาซึ่งคำถามสำคัญของชีวิตว่าแล้วเราควรจะมีชีวิตอยู่แบบไหนหรือว่ามีชีวิตอยู่เพื่ออะไรนะครับเหมือนเช่นชีวิตของขวัญและเพชรสองพี่น้องซึ่งเป็นคนต้นเรื่องของรายการคนค้นคนคืนนี้ครับ
สิ่งที่มนุษย์แต่ละคนนั้นได้รับมาไม่เท่ากัน นั่นก็คือเวลาสำหรับการใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้นะครับ บางคนได้รับมามากมาย มากซะจนเกินพอดีซะด้วยซ้ำไปนะครับ ในขณะที่บางคนนั้น ได้รับช่วงเวลานี้มาแสนสั้นนัก เช่นเดียวกับพี่สาวและน้องสาวคู่นี้ที่ชื่อขวัญกับเพชรนะครับ ถ้าหากว่าดูจากรูปร่างที่เล็กกระทัดรัดนะครับ คุณผู้ชมก็อาจจะคิดว่าขวัญกับเพชรนั้น เป็นเด็กสาวคู่หนึ่งที่กำลังเรียนอยู่ในชั้นมัธยม หรือว่าเรียนอยู่ในชั้นประถมนะครับ แต่ในความเป็นจริงนั้น ปีนี้ขวัญมีอายุ ยี่สิบหก ปีแล้วนะครับ ส่วนเพชรน้องสาวนั้นก็มีอายุ ยี่สิบสาม ปี แต่การที่ทั้งคู่นั้นมีรูปร่างเล็ก กระทัดรัดแบบนี้ก็เพราะว่าทั้งคู่นั้นป่วยเป็นโรคธาลัสซีเมียขั้นรุนแรงนะครับ ความจำเป็นอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ป่วยเป็นโรคนี้ และต้องการที่จะรักษาชีวิตให้ยืนยาวต่อไปได้ นั่นก็คือจำเป็นที่จะต้องเติมเลือดทุกๆเดือนนะครับ แม้ว่าทั้งคู่นั้นจะมีอายุยืนยาวเกินกว่าที่แพทย์เคยคาดการเอาไว้นะครับ แพทย์เคยคาดการเอาไว้ว่าขวัญนั้นน่าจะมีอายุยืนยาวไม่เกิน สิบห้า ปี ส่วนเพชรนั้นก็ไม่น่าจะเกิน เก้า ปีนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทั้งคู่นั้นจะอยู่ร่วมกับโรคอย่างปกติสุขและอย่างสงบสุขนะครับ ตรงกันข้ามการต่อสู้ระหว่างเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆสองคนนี้ กับโรคธาลัสซีเมียที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดนั้นเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา
สมัยก่อนนี้เขาจะแนะนำให้ตัดม้ามออก อย่างของหนูขาโครงสร้างอะไรมันก็กระดูกเปราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
หักเคยหักสิบสี่ครั้งสิบห้าครั้งของหนูถึงแม้ไม่ขาหักค่ะแต่มันก็ค่อยๆงอขึ้นงอขึ้นจนงองอ
สิบสี่
อืม
ในนี้มีน็อตประมาณสี่ตัว
โอ้โห
อากาศอากาศเย็นๆจะรู้เลยว่ามีน็อตอยู่
นะฮะเพราะเขาอาจจะคิดว่าเขาไม่เหมือนไม่เหมือนเพื่อนๆอะไรครับเขาก็เลยมีความทุ่มเทมาก
เขาเขากล้าแล้วเขาก็อดทนมาก ถ้าเป็นตัวเราเองเป็นโรคเนี้ย ก็คง ไม่อยากอยู่ คือคิดว่าคงท้ออ่ะ
คือคนอื่นเขาอาจจะมองว่าสองคนนี้แบบเขาจะจะทำอะไรได้หรอ จะพูดอะไรได้หรอ จะคิดอะไรได้หรอ แต่ความจริงแล้วคือ มันมากกว่า แค่ตัวเล็กๆของสองคนนะคะ
ท่ามกลางการต่อสู้ระหว่างเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆสองคนกับโรคที่เธอเป็นนะครับรวมถึงเวลาสำหรับการใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ที่ถูกนับถอยหลังลงไปเรื่อยๆนะครับ เธอทั้งคู่นั้นมีมุมมองต่อโรคที่เธอเป็นและโลกใบนี้อย่างไรบ้าง อะไรที่ทำให้เด็กผู้หญิงทั้งสองคนที่อาจจะดูอ่อนแอแต่ภายนอก แต่กลับมีหัวใจที่แข็งแกร่งนะครับ เธอใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับโรคภัยซึ่งเป็นเสมือนกับความทุกข์และสามารถหาความสุขในโลกใบนี้ได้อย่างไรบ้าง ไม่แน่นะครับว่าชีวิตของขวัญกับเพชรนั้น อาจจะใช่คำตอบกับคุณผู้ชมได้ว่า ความสุขที่แท้จริงคืออะไรแล้วเราควรจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตของเราหมดไปกับอะไรบ้าง ติดตามเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ในคนค้นคนค่ำคืนนี้ครับ
อย่ามัวแต่ฝัน ขอแนะนำกาแฟจากเนเจอร์กิฟ
ความลับให้ผมคืนสู่สภาพดีดังเดิม ขอแนะนำ Dove Repairing Serum ใน Dove Therapy System ช่วยฟื้นฟูผมเสียอย่างมีประสิทธิภาพทุกเส้น Dove Therapy System บอกลากับผมเสีย รับวันใหม่กับผมสวย
ชาลิปตันไอซ์ทีเลมอนให้อะไรคุณ ให้ความสดชื่น สุดๆกับจังหวะของชีวิต ด้วยรสชาติใหม่ ผสานชาคุณภาพเข้ากับเลมอนชั้นดี พร้อมพบขนาดใหม่ เพิ่มหนึ่งบาท เพิ่มอีกครึ่งขวด
ไม่กล้าบอกตรงๆว่าคนข้างๆมีกลิ่นปากตอนเช้าใช้เดนทิสเต้ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียขณะหลับสาเหตุของกลิ่นปากตอนเช้าเดนทิสเต้ยาสีฟันที่คนนอนข้างๆแนะนำให้ใช้
เมื่อชีวิตบนเส้นทางเลิกเหล้าของชายคนนี้ต้องเดินมาพบกับด่านอุปสรรคที่ท้าทายความแข็งแกร่งของหัวใจวิธีการและแรงหนุนเสริมใดที่จะทำให้เขาข้ามผ่านสงครามภายในตนครั้งนี้
เขาเขียนว่าอะไรล่ะพี่
ในชีวิตขอมาอย่างหนึ่งคือขอให้เป็นพ่อที่ดี ของลูกและทุกๆคนที่คอยห่วงใยในเมื่อตั้งใจแล้วขอให้เลิกให้ได้ก็แล้วกันนะ
ร่วมเกาะติดชีวิตบนเส้นทางเลิกเหล้าของปิ่นทองฤทธิธรรมในจุดเปลี่ยนเรียลิตี้ตอนที่สามพุธที่ยี่สิบสามมกราคมสองทุ่มครึ่งทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
อืม รู้กินเหล้า อืม เลิกเหล้า อืม ทำงาน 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 เก็บเงิน ทำงาน เก็บเงิน ใช้หนี้ ทำงาน เก็บเงิน ได้เรียน มีกิน ช่วยเหลือ ผ่องใส เมียรัก อบอุ่น ไม่ป่วย รวยปัญญา พัฒนา ฉลาด ชาติเจริญไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้หืมแค่เลิกเหล้าเนี่ย
ชิล รวมปกป้องกรุงเทพและที่ที่คุณรักที่สุด ให้สวยทนไปอีกนาน ด้วยสีซูเปอร์ชิลด์ตระกูลสีที่ดีที่สุดจาก ที โอ เอ
สิงห์ Taste of Music Presents การกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของ The Eagles อัลบั้มใหม่ Long Road Out of Eden สอง ซี ดี ยี่สิบ เพลงใหม่ ประทับใจทุกเพลง โดย Universal Music และสิงห์ Corporation
ร่วมค้นโดยใหม่มาม่าคัพ Oriental Kitchen เส้นสไตล์บะหมี่สดรสชาติตะวันออก สามสิบ ปีโรงพยาบาลธนบุรีมิติใหม่ในการรักษาก้าวหน้าด้วยคุณภาพ เป็นประจำทุกเดือนนะครับที่ขวัญกับเพชรนี้จะต้องเดินทางมาที่โรงพยาบาลเพื่อที่จะมาเติมเลือดนะครับการมาเติมเลือดของขวัญกับเพชรแต่ละครั้งนี้ก็หมายถึงการยืดชีวิตตัวเองนะครับให้มีชีวิตยืนยาวต่อไปได้เมื่อโรคนี้เกิดขึ้นกับใครแล้วก็จะมี ภาวะต่างๆความผิดปกติเกิดขึ้นในร่างกายที่เป็นผลมาจากโรคธาลัสซีเมียเกิดขึ้นมากมายนะครับเพราะฉะนั้นนั่นก็หมายความว่าทั้งขวัญกับเพชรนะครับก็ต้องมีชีวิตตั้งแต่เกิดมาอยู่ร่วมกับความผิดปกติ ที่เกิดขึ้นกับสภาพร่างกายมาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ
มาคู่ทุกทีเลย
ต้องนั่งต้องนั่งต้องนั่ง
อืม วันนี้หมอไม่แน่ใจว่าจะได้เลือดกี่โมงนะเนื่องจากว่า ช่วงนี้ช่วงนี้เลือดเลือดไม่พอนะคะก็ต้องถ้าได้เร็วก็จะโอเคนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ขวัญขวัญกับเพชรต้องมา